EP ห้า part หนึ่งเข้าครัวทำแกงมัสมั่นเนื้อน้ำยากะทิปลาดุกทะเลไป
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะป้าพรนะคะ เออเขาได้ไปไปซื้อที่นิวแกมมาเนี่ย
นั่นแน่
ไปซื้ออาหารไปซื้อของเนี่ยของอาหารไทยมีมีปูด้วยนี่เห็นไหมปู นี่คือปูนะคะ ปูดำปูเค็ม อ่า แล้วก็เดี๋ยวจะทำวันนี้เราจะทำเครื่องแกงน้ำยาทำทำน้ำยานะคะ ใส่ปลาแล้วก็นี่นี่กระชายเนี่ยแบบนี้ อ่า เนี่ยผักชี นี่มะละกอเห็นไหมคะมะละกอวันนี้สวยมากวันนี้ทำตำมะละกอ
ไม่หม้อใหญ่
นะคะต้มตำปูปลามาไอ้นะ
ส้มตำปู
ปูปูปูเค็มอ่า แล้วนี่กะทิ อ่า มันก็จะเป็นถ้าแต่ถ้าเป็นปูนะคะ ปูเนื้อเราก็จะเป็นกระป๋องอย่างนี้เห็นไหมคะ อ่าผัก
แค่หม้อนี้ต้มไม่ได้มั้งขนมจีน
แล้วก็เดี๋ยวแกงมันสมัน
เอาหม้อนี้ต้มมีมั้งขนมจีนอ่ะ
ไม่ไอ้นี่เจสซี่ไว้ทำน้ำอุ่นให้เองจี้อาบว่ายน้ำ
อ๋อ อ๋อ
ไอ้นี่แหละแกงไอ้น้ำขนมจีน
เออ
อ่า
มีหม้ออีกไหม
มีเนี่ยใต้นี้เลยค่ะ
เออ
หม้อนั่นน่ะทำมันสมัน ทำพอแค่ โถละเล็กพอมั้งป้า
อืม
เออแค่เอาใหญ่เลยเหรอ
ทำไมอะ
ไม่แม่เล็กอันที่ว่าเป็นสีเนี่ยเนี่ยมันก็พอละ
มัสมั่นนะนะ
เออแค่นั้นพอเอาเยอะเหรอเอาเยอะนี้ก็ได้โอ้
เออ เนื้อเยอะเหมือนกันนะ
เยอะอ๋อนี่นี่มีมีถั่วงอกด้วยนะคะ วันนี้ถั่วงอกกินกับขนมจีนเห็นไหม มีถั่วงอก มีอันนี้ผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็นี่ มะละกอหลายอย่างเลยต้องขอบคุณคุณป้ามากเลยนะคะ เนี่ย ที่ไปช้อปปิ้งอาหารไทยมาให้นะคะ เนี่ย วันนี้เราทำแกงมันสมั่นกับขนมจีนน้ำยากันนะคะทุกคน
มัสมั่นให้แขกกิน
มาเกินให้แขกอันนี้เจสซี่ก็เนี่ยแต่อันนี้ก็เส้นเส้นเส้นขนมจีนใช่ไหม
ใช่ที่ที่ร้านป้านิวยอร์กให้
อ๋อใช่ตัวนี้โอเคนี่เส้นขนมจีนเดี๋ยวเราจะมาลองต้มกันดูนะเส้นจะนิ่มขนาดไหนโอเค เนี่ยคะใช่ coconut milk นี่เป็นปุ๊บมันจะเป็นน้ำเลยนะมันจะ คือเข้มข้นอยู่แล้วใช่เป็น milk วันนี้ทำน้ำยากันให้เองจี้กินน้ำยากันไหมน้ำยาไหมเดี๋ยวเราจะแกะตรงนี้ดูนะ อ่าเปิดดิเปิดที่แม่ดูดิอ๋อมันจะเป็นเนี่ยที่ก็เลยเราใส่ปลาเข้าไป ดูนะคะแกงน้ำยาปลาเป็นชิ้นๆเลยครับปลาดุกทะเล เดี๋ยวรอสักเดี๋ยวพอเราต้มจนเปื่อยนะเดี๋ยวมันก็ละลายไปกับเนื้อนี่เองแหละมันละลายเองใช่ไหมป้า อันนี้เป็นเนื้อนะคะเนื้อมันสมันเราจะทำเนื้อมัน
ใช่ มัสมั่นค่ะ
มันสมันนะคะ นะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ย อันนี้คือปลา ปลาปลาดุกทะเลเนี่ยเป็นชิ้นๆเนี่ยเวลาเขาขายกัน ไปดูนะราคาก็สามร้อยกว่าบาทได้ประมาณสี่ห้าตัวได้เนาะ
เอออืม
ใช่ไหมอันนี้ก็มันฝรั่งใส่กับ ไม่เออมันฝรั่งทำเป็นแกงมันฝรั่ง มันสมันโทษนะใส่ถั่วลงไป นะคะน่ากินมากๆเลยนะคะทุกคน วันนี้เราทำแกงน้ำยา ดูนะคะ ร้อยร้อยแล้วก็มีใส่กระชายเข้าไปกระชายมันก็จะเป็นกระป๋องอย่างเงี้ยแล้วก็มันจะมีแบบสูตรสำเร็จอยู่แล้วเนี่ยอือฮึ สำหรับน้ำยา มีเนี่ยถั่วงอกก็มีเห็นไหม
เบียร์โทนี่เหลือบ้างเปล่าวะเนี่ย
ฮะ
เบียร์
จีนไปลุย เราจะทำต้มนะคะ เป็นขนมจีนนะคะ